ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับ ซึ่ง part เนี้ยผมได้ไปเอ่อเรียกว่าไปฝึกดีกว่า ไปฝึกปืน Barrett นะครับ ซึ่งผมดูจากช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องเนี่ย รู้สึกว่าเขาบอกไม่หมดนะครับ แล้วผมก็พยายามถามนะครับ สุ่มถามถามมั่ว บังเอิญไปเจอพี่คนหนึ่งครับ แล้วเขาก็สอนผมมานะครับ ซึ่งมันใช้ได้จริงนะฮะ แล้วผมก็จะเปิดปุ่มให้ทุกคนดูด้วยว่ามันอ่าแบบเนี้ยมันจะดีไหมนะฮะ แล้วแบบไหนที่มันควรจะเอามาใช้นะครับใน skin Barrett นะครับ ก่อนอื่นทุกคนต้องลองหัดสับปืนก่อนครับ ซึ่งผมใหม่ ๆ เลยนะ ยังไม่ค่อยได้ คือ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 ไม่ได้เล่นเกมแบบอ่าแบบนี้มานานมากอะทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมจะลองสับคร่าวๆให้ทุกคนดูนะครับ อ่าผมฝึกอยู่ประมาณวันหนึ่งนะครับ ผมยังยิงได้ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าทุกคนฝึกทุกวันอ่ะมันมันมันจะขนาดไหนนะครับ ก็ลองลองไปพิจารณาดูกันนะครับ ซึ่งสูตรนี้บอกเลยว่าใช้ได้จริงนะครับ สับไวมากนะครับ แต่ว่ามันยังด้อยกว่าคอมนิดนึงตรงที่ ระยะที่เลื่อนนะครับ มือต้องไวนิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาที่สับอ่ะทุกคนสามารถสับได้แบบนี้เลยนะครับ คือจะสับแล้วไม่ต้องอยู่กับที่นะครับ มือซ้ายนี่คือ control คอยคุมตำแหน่งนะครับ มือขวาคอยเล็งนะครับ อ่า เนี่ยทุกคนดูไปพร้อมกันครับ ซึ่งซึ่งมันบอกเลยว่ามันมันใช้ได้จริงนะฮะ แล้วเอาไป test เดี๋ยวผมจะลอง test กับอ่าแมตช์จัดอันดับดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้จริงขนาดไหนนะครับ อ่าพี่เขาบอกว่ามันก็ยังเล่นได้แหละ แต่ว่ามันยังไม่สุดนะครับ ถ้าสุดจริงๆ มันต้องแบบว่าต้องเร็วกว่านี้นะครับ ทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสับ scope Barrett แบบนี้นะครับ หลายๆ คนอาจจะเก่งกว่าผมนะ <laughs> แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าผมเพิ่งฝึกเล่นได้ประมาณชั่วโมงวันหนึ่งแหละวันหนึ่งวันหนึ่งเต็มๆนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็ลองลองเอาไปใช้ดูนะครับ หวังว่ามันจะเกิดประโยชน์นะครับ ซึ่งผมจะลอง test ทุกอย่างที่ผมหาได้นะครับ แล้วเอามามาพิสูจน์ในช่องของผมว่ามาทำได้จริงไหมนะครับ แล้วเส้นทางสู่ Grandmaster ที่หลายๆคนบอกว่าเจ๋งอะ่ะ แต่ทำไม kill death มันถึงน้อยจังครับ แล้วเขามีวิธีการเดิน rank ยังไงนะครับ มีมุกตลกอะไร เดี๋ยวผมจะเอามาแฉในช่องช่องนี้ครับผม นี่ขนาดผมฝึกแค่วันเดียวนะ เขายังบอกว่าโอโอโอเคอะนะครับ แต่ว่าถ้าฝึกแล้วมัน มันชำนาญกว่านี้ ผมว่ามันจะมันน่าจะได้เร็วกว่านี้นะ ผมว่าผมยังไปได้สุดกว่านี้อีกอะ นี่ขนาดวันเดียวผมยังรู้สึกว่าเฮ้ย เอาจริงๆ ถ้ามันไม่มีคนสอนไม่มีคนบอกจริงๆผมผมทำไม่ได้นะ ผมยังงงอยู่เลยติดติดขัดขัดอยู่เลยครับ เวลาสับแล้วมันยังมันติดดีเลย์ครับ แต่พอมาสับแบบนี้ ตั้งปุ่มแบบนี้แล้วมันโอเคครับ คือพี่เขาจริงใจมากแล้วเขาก็ยอมบอกยอมสอนนะครับ ก็นับถือพี่เขาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว part หน้านี่ผมจะลองลงเล่นกับพี่เขาดูนะครับ แล้ว ผมจะสังเกตว่าพี่ที่พี่เขาเดินเกมว่ามันโอเคขนาดไหนนะครับ แต่สำหรับผมผมนับถือเขานะครับ เพราะว่า เขาเล่นนี่เขาไม่ได้ถือตัวนะครับ เพราะว่าบางคนนี่เล่นนี่ถือตัวมากนะครับ แต่ แต่การสับ scope แบบนี้ถ้าจะให้ดีนะครับ ผมว่าสามนิ้วก็น่าเอาน่าจะเอาอยู่นะ แต่ของผมเนี่ยใช้สองนิ้วนะ บอกก่อนว่าใช้สองนิ้ว ไม่ได้ใช้สามนิ้วสี่นิ้วเหมือนคนอื่นนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ตัวช่วยด้วยครับ แล้วผมก็เปิดปุ่มให้ให้ให้ดูหมดเลยว่าผมทำแบบนี้นะครับ ไม่ได้แบบว่านั่งเทียนเขียนเอานะ ผมไปพิสูจน์มาแล้วนะครับ ผมถึงจะ มา ทำเป็นคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนอาจจะบอกว่ากระจอกนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่ากระจอกแล้วกันนะครับ แต่ว่า เฮ้ยสำหรับคนที่เล่นได้แค่วันเดียวนะ ผมว่ามันโอเคนะ ผมหัดสับปืนอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงเต็มๆอ่ะ สับจนแบตหมดอ่ะ สับแต่ว่ายังไม่ได้ยิงแบบนี้นะ คือสับสับแบบว่าไม่ให้มันติดอ่ะ คือไปสับยิงยิงเล่นๆนะครับ แล้วก็ขยับเข้ามาเป็น อ่ายิงเป้านะครับ แล้วก็ขยับเข้ามายิงคนฝั่งซ้ายนะครับ อ่า แต่ผมว่าผมผมยังทำได้ดีกว่านี้อีกนะ ผมว่าผมยังจะสุดกว่านี้อีกนะ ขอบคุณมิตรภาพในเกม Free Fire ครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับ ที่ช่วยชี้นำชี้แนะนะครับ แล้วก็ สอนในสิ่งที่ผม แล้วก็บอกในสิ่งที่ผมไม่รู้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า คงจะอยู่กับเกม Free Fire อีกนานนะฮะ แต่ว่าเรื่องล่าสุดนี้คงจะเป็นเรื่องของบั๊กนะครับ แต่ว่าโชคดีนะฮะที่ผมไม่ใช้ ผมรู้สึกว่ามันแปลกใจไงว่าคนมาทำไมมันถึงได้เยอะนะฮะ แล้วผมก็เอะใจว่า เฮ้ย ถ้ามันมันควรจะเก็บไว้สุ่มอะไรหรือเปล่านะครับ สำหรับตัว อี โว ดีที่ผมไม่ได้ใช้นะครับ จิมเขาก็ดีกลับไปแล้วนะครับ คือบอกโดยส่วนส่วนตรงไอ้ส่วนตัวเลยว่า ไม่รู้จริงๆนะ ถ้าผมเข้ามาเล่นใหม่ๆอ่ะ แต่ที่ผมไม่ใช้เพราะว่าผม ไม่รู้ว่าตัว อี โว เนี่ยมันอาจจะเอาไปหมุนอะไรได้อีก หรือว่าเก็บไปทำอะไรได้อีกนะครับ ผมก็เลยไม่ใช้ไง นะครับ <laughs> ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เออดีไปว่าเราไม่โดนแบนรหัสนะครับ ก็วันนี้ทั้งวันนะครับ ก็ลองแบบนี้ดูให้ ถ้าทุกคนอยากอยากสับ Barrett แบบเร็วๆนะครับ ก็ลองทำเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ บางคนอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้นะครับ อ่าลองจากสับปืนเล่นๆก่อนนะครับ แล้วก็มาสับยิงเป้านะครับ แล้วก็เริ่ม เริ่มบีบให้เป้ามันเข้าข้างในนะครับ อ่าพี่เขาสอนมาแบบนี้นะ ก็ทุกคนก็ เอาไปลองดูละกันนะครับ